คือหลายคักเท่นี่กินได้อยู่บ่พี่น้องว่านี่ ฮะ หลายโพด มีต้นคัดเข่า หังบ่มีจีนูนโอ้ย เป็นจังไดคือแปลกแท้พี่น้อง แต่เก่า มันก็คือจับเต็มอยู่นี่ เฮ้ยแม่นบ่ แม่นบ่นี่ ไปเข้าป่านี่พี่น้องบาด มื้อนี้แฮงมีตลาดเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้ อยากได้จีนูนไปโชว์เข้าเจ้า อืม ว่าบ้ามีเก็บมาเอง มันก็สิเท่บัดนึงที่เขาบ่ได้ไปซื้อเขาอ่ะเขาไต่เอง ไปเข้าไปเรื่อยๆพี่น้องผม ว่าแต่มันกินได้มันก็คือจีนูนนั่นล่ะพี่น้อง มันกินบ่ได้มันจังบ่แม่นจีนูนเนาะครับเนาะ โอ้ยเสียงนกนะ มันหลอนแท้ โอ้โหมาแล้วบักตัวละบาท เห็นว่ามันเริ่มสิลงดินแล้วเด้มันเริ่มสิลงดินแล้ว นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่าจีนูนแดง อ่าตัวนี้มีมูลราคา หนึ่งตัวหนึ่งบาทล้านตัวล้านบาทเด้อครับเด้อนี่ คอยไต่ไปเด้อพี่น้องเด้อใส่ความอดทนแน่ไต่จีนูนกะรุ่นไปน้ำกันนี่แหละครับเฮาเข้าป่าแล้วเนาะครับเนาะ เฮาเข้าป่าแล้วเฮาก็ควรจะรุ่นไปน้ำกัน ถ้าเก่ามันจับน้ำต้นใหม่อยู่จังซี่ เดี๋ยววนไปวนมาก็ฮู้ วนไปวนมาก็ฮู้ ขนาดเห็ดมันบ่ทันเกิดนี่นี่ข้าเจ้าเชียแล้ว อืม โอ้ย แต่สิบ่ให้มันเป็นดอกใหญ่เลยบ่หัวหน้าเบิ่งข้าเจ้าเชีย มันบ่ทันเกิดไหม พากันเชียล่ะ โอ้ยตาย ก็สิเอาซ้ำจีพอติ้งตีนนี่บ่ครูบา โอ้ อึดพี่น้องมันบ่แม่นตาเฮาหา คันอยากเห็นบ้างก็บ่ยากนี่ร่องรอยบ้างกิน คันกลางคืนก็เป็นบ้างคันกลางเว้นก็เป็นกระรอกกระแต ย่างขึ้นไปสูงๆเลย คันอยากเห็น โอ้ว้าว โอ้ยเต็มอยู่ว่ะ มีแต่ห้อยอันเดียวกิน ห้อยบ้างเขาก็คักแล้วนี่ อ่า อู้อึดแถว ตัวสีพ่อแต่ละตัวพี่น้องเอ้ย เฮียหำย่อยเอาบักบาทหนึ่งมาอีกแล้วบักบาทหนึ่ง เฮ็ดคันได้ก็สิเอาดีเด่น <laughs> ก็พยายามหาเห็ดนำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งว่ามันเกิดว่าบ้ามีว่าบ่เกิดแล้วเขาเจ้ามาเชียร์แนวนี้มันยังบ่เกิดอยู่ เออ โอ้ยอึดคักแถว อีหยังมันเชี่ยงาใหม่ลงขัวขากขัวขากพี่น้อง คืออยากหูแถมมึงกันนะ เชี่ยงาใหม่ลงขัวขากขัวขาก โอ้แมงภูอันตรายตัวนี้ เอาไว้บ่ได้ เอาไว้บ่ได้ เอาไว้ตอมไฟแล้วก็ เรียบร้อยของตัวเฮา โอ้ อุปสรรคหลายมื้อนี้ เอ๊ะ คือบ่มีจีนูนวะ อืม เป็นไปได้จังได หึ แต่เข้าก็คือ แดงจึ้งครึ่งอยู่นำหมู่นี่พี่น้อง เป็นจังได๋โอ้อยู่สูง อืมทิมตัวละ ดิ่งพระสุธาแล้วลงตัว เหมือนเดิมคือเก่า เนี่ยมันสิเก็บน้ำได้ โอ้ my god นี่ น้ำช่ำ มีหมดแดงน้ำ เอาเงี้ยลองกินเนาะ เอาชีวิตรอดให้ได้ เขาเจ้าก้นคัก เขาเจ้าก้นคักมันเลยหาบ่ได้แล้วกินนุ่นแดงฮะ โอ้ยอึดพี่น้อง แต่เก้าต้นนี้ได้เป็นสิบ แต่เก้าต้นแบบนี้ได้เป็นสิบ อืม บ่งบอกคักแล้วว่ามันอึด ตาย บ่ได้จักสิบจักสาวเนี่ยบ่ ต้นไม้ก็ หักกระไดออกเบิด ผู้คนก็ได้ เฮ้ย ไปหักมันเฮ็ดหยังจังซี่ มันก็อยู่เพราะมันแหม อืม ไปสินออกพังออก เข้าป่าบ่ศึกษาหาความรู้เลย ก็พอได้ไต่พี่น้องผมพอได้ไต่ไปเรื่อยๆ อืม อยากเห็นจีนุ่นแดงสันเดีย จริงๆแล้วคันได้ตัวนี้ จักวางลอยตัวนี้ตัวนี้ได้สิดีกว่าหมู่ ได้กินนู่นหน่อยครับมันหน่อยโตมันกะ เนื้อมันกะหน่อย โอ้ my god เอา บ่ผิดหวังดอกต้นนี้ ก่อนอำลาผ้าจากกันไป เอาจับให้เห็นนี่ งามๆเลยนี่เห็นบ่นี่ อืม นี่ ปูนเสียงบาง เอ้ย คนละเส้นทางเฮา บางเผาบางเด้อบ่เอา เอา ตัวนี้บินลงดินละ ตัวนี้บินลงดินละนี่นี่ห้อมหาหูเห็นบ่นี่ โอ้คุณ จีนุ่นแดงตัวหนึ่งเห็นบ่นั่น นั่นพี่น้อง นั่น นี่แหละครับ ตัวนี้เอาบ่ได้ <laughs> สูงก็ต้องปล่อยไป ในเมื่อมันสูงเขาก็ต้องปล่อยไปพี่น้อง บ่เป็นหยังบ่เอาก็ได้ รอดก็คือรอดนี่ตัว เก้าจีนุ่นแดงคือลายแท้วะ บ่แบบนี้ เอาอยู่ใส่ละตัวหนึ่งอยู่นี่ Oh my god มาจอกกับเฮาดีดี พี่พี่พี่ ขอบคุณทุกเลยทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมก็พี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านก็เองพี่น้องผิดพลาดประการใดคำว่าคำจากิยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปว่ามีขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเอา จวด ขอบคุณครับสวัสดีครับ พยาน